สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะพี่น้องจ๋าอ่าวันนี้สาวหวึ่งพารวยนะคะ ก็มีแนวทางฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวงวดประจำวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาแบ่งปันนะคะ ก่อนไปรับชมเนาะเราก็จะมาดูผลสรุป อ่าของวันที่ ของวันที่ สิบสอง กันก่อนนะคะ อ่า วันที่ สิบสอง นะคะ วันที่ สิบสอง นอยเฉพาะกิจออก เจ็ดหนึ่งเก้า นะคะ อ่า เด่นที่หนึ่งมานะคะ เด่นที่หนึ่งมาเนาะ แต่หนึ่งเก้าไม่มีนะคะ เพราะว่าให้วิ่งรูดที่หกนะคะ อ่า เฉพาะกิจนะคะ ออกห้าแปด เด่นที่แปดมานะคะ ตัวเจาะหลุดเนาะ พิเศษนะคะ ออกสองเก้าเก้านะคะ มาเก้าเก้าเจ็ดเจ็ดเนาะ พี่น้องจ๋าเบิ้ลทั้งบนทั้งล่างเลยนะคะ อ่า ปกตินะคะหก อ่า เก้าศูนย์สาม นะคะ เก้าศูนย์สาม ก็หลุดไปเนาะ อ่า ปกตินะคะ บนมานะคะ ปกติเด่นที่หกมา วิ่งรูดที่หกมานะคะ เข้าหกหนึ่งตรงๆนะคะ เสียดายแต่ไม่ใช่ตัวที่น้องบุ๋งชอบเนาะ อ่า วี ไอ พี นะคะ สี่สี่สาม นะคะ สี่สาม ก็หลุดไปนะคะ ล่างนะคะ หกสาม หกสาม เข้าตรงๆเน้นๆนะคะ พี่น้องจ๋าก็ยินดีกับ พี่พี่ เอฟ ซี ที่ตาม อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวของน้องบึ่งด้วยนะคะ อ่า มา ตามต่อกันของวันที่ สิบสาม นะคะ พี่น้องจ๋าสำหรับแนวทาง อ่า ฮานอยสูตรหนึ่งเม็ดเดียวเนาะ อ่า ผู้ใดโชคดีก็คอมเมนต์พูดคุยบอกน้องหวึงด้วยนะคะ จะได้มีกำลังใจทำแนวทางออกมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ อ่า ก่อนไปรับชมนะคะ เราก็ มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลาง การนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ เพราะว่าน้องหวึงเองก็ไม่รู้นะคะว่าจะมาตัวไหนออกตัวไหนนะคะ คำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะพี่น้องจ๋า ถ้าไม่ชอบก็สามารถเลื่อนผ่านได้นะคะ อ่าสำหรับตัวเด่นของวันนี้นะคะ ตัวเด่นก็จะมีห้านะคะ มีแปด แล้วก็ มีสี่นะคะ พี่น้องจ๋าแต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ห้านะคะ แต่ถ้าพี่ๆไม่ชอบห้านะคะนำสี่กับแปดไปวิ่งไปรูดได้นะคะ พี่น้องจ๋าอ่าตัวเด่นนี้เข้าทุกวันเลยเนาะ อ่าสำหรับห้านะคะ เรามารูดห้ากันเนาะ ห้าก็จะมีห้าศูนย์นะคะ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม อ่าห้าสี่เบียดเบียดหน่อยนะพี่น้องจ๋าเดี๋ยวข้างล่างจะไม่พอ อ่าห้าสี่นะคะ ห้าห้า ห้าหกนะคะ ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้านะคะอ่าเดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดชอบกันนะคะ ว่าจะตรงกันกับพี่ๆหรือเปล่านะคะ อ่าสำหรับ มาสำหรับตัวที่แอดชอบนะคะก็คือ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่นะคะ ห้าศูนย์ ห้าสอง ห้าสี่ ห้าเจ็ด ห้าเก้านะคะ พี่น้องจ๋าการเบิ้ลไว้เนาะห้าห้านะคะ อ่าถ้าชอบก็จดไว้แคปไว้เพื่อไปเป็นแนวทางนะคะ อ่าย้ำนะคะว่าเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าปะปนกันไปเนาะ สำหรับพี่ๆท่านไหนไม่ชอบห้านะคะนำสี่หรือแปดไปพิจารณาดูนะคะ อ่าสุดท้ายนี้ก็ขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านมีโชคมีลาภกันทุกคนนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ